สวัสดีค่ะ ดร.อู Dr. Story นะคะ จากคลิปก่อนที่เราได้มีการแนะนำวัตถุประสงค์และก็การเปิดตัวของช่อง Dr. Story Channel ไปนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลินิกของเราสาขาหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีอาจารย์แพทย์นะคะ มาแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับเส้นผมนะคะ เนื่องจากว่าคลินิกของเราเนี่ยมีการดูแลเส้นผมที่ครบวงจรเลยนะคะ ตั้งแต่บำรุงรักษาปกป้องฟื้นฟูนะคะ โดยมีเทคนิคและวิธีการเครื่องมือที่ทันสมัยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปพบกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ วันนี้นะครับจะพามาแนะนำ 5 เทคนิคในการปลูกผมโดยไม่ต้องผ่าตัดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ และทำไมเราต้องทำร่วมกันทุกเทคนิค แต่ละเทคนิคเนี่ยมีขั้นตอนและข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ เป็นเทคนิคที่เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปที่ศีรษะนะครับ เราจะใช้เครื่องมือตัวหนึ่งเรียกว่า EDBA นะครับถามบอกเครื่องตัวนี้มันดียังไง เครื่องตัวนี้เนี่ยก็คือว่าเป็นเครื่องที่เพิ่มความร้อนบริเวณผิวหนังที่ทำความร้อนตัวนี้มันจะผ่านขึ้นความถี่วิทยุทำให้เกิดการคลายตัวของกล้ามเนื้อ เราจะเริ่มทำเนี่ยบริเวณที่ต้นคอก่อน หลังจากต้นคอเราทำจนกล้ามเนื้อคลายตัวเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำบริเวณศีรษะเพื่อให้เกิดความร้อนและมีการกระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณเซลล์รากผม
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวผมค่ะ เราจะกระตุ้นไปที่รากผมโดยตรงเลยหนังศีรษะของเรา
อื หลังจากที่เรากระตุ้นบริเวณต้นคอนะคะ และบริเวณท้ายทอยเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตรงบริเวณหนังศีรษะโดยตรงนะคะ ซึ่งจะมีน้ำยาเฉพาะที่ใช้ค่ะ อันนี้เราก็จะทาน้ำยาไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะใช้เครื่องมือกระตุ้นค่ะ อันนี้ก็จะกระตุ้นลงไปนะคะ บริเวณหนังศีรษะ
โอเคครับ วันนี้เราจะพามาหนึ่งในเทคนิคนะครับที่ปลูกย้ายเซลล์ผมโดยไม่ต้องผ่าตัดนะครับ เทคนิคที่เรียกว่า Micrograft Hair Transplant ก็คือหมายถึงว่าเราจะใช้ graft เล็กๆบริเวณหลังหู ซึ่งมีเส้นผมอยู่เอามาผ่านเข้าเครื่อง เครื่องเนี่ยมันจะทำการปั่นแล้วก็แยกให้เซลล์รากผมเนี่ยมีเป็นแสนแสนเซลล์ความเข้มข้นสูงแล้วเราจะนำมาฉีด ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะ mark จุดเราจะใช้กล้องส่องดูแล้วเรียบร้อยว่าหลังจากผ่านการวิเคราะห์แล้วว่าบริเวณเนี้ยถ้าสังเกตดีๆจะเป็นบริเวณผมที่หนาที่สุดตามรูเราจะใช้งี้ เนื่องจากว่ายาชาเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดมันจะกัดเพราะฉะนั้นเราจะฉีดได้บริเวณรอบๆคนไข้อาจจะรู้สึกเจ็บบ้างแต่ไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บแบบทนไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูการทำกันต่อเลยนะครับ
Okay.
ตอนนี้ก็เอาเนื้อเยื่อที่เราต้องการออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะคือบริเวณรากผม เนื้อเยื่อจะถูกแช่ไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วเดี๋ยวไปเข้าเครื่อง เรากำลังจะฉีดเซลล์รากผมกันนะครับ จะฉีดไปทุกจุดเลยนะฮะในเคสนี้เราจะฉีดบริเวณคิ้วด้วย เทคนิคในการฉีดเนี่ยเราจะใช้เข็ม พิเศษเพื่อให้ตรงกับชั้นจะเป็นเข็มสั้น ที่ดีไซน์มาได้ความลึกเนี่ยให้เข้ากับชั้นใต้ผิวที่โดนกับบริเวณที่เรียกว่ารากผมพอดี โอเคเดี๋ยวเราเน้นบริเวณที่เป็นไข่ดาวแล้วก็บริเวณกลางศีรษะ
สวัสดีครับ ผมหมอเหมืองนะครับ วันนี้เราจะมาทำ PRP ให้กับคนไข้นะครับ PRP ก็คือ Platelet Rich Plasma นะครับสำหรับ PRP มันจะมีหลอด 2 แบบนะครับ อันแรกคือแบบหลอดปกติ อันที่ 2 คือแบบหลอดพิเศษนะครับ ซึ่งเรียกว่าแบบพรีเมียม อันนี้จะเห็นว่ามันจะมีเจลกั้นนะครับ เจลนี้สำคัญมากคือมันจะช่วยในการกั้นระหว่างเม็ดเลือดและตัวพลาสมาใส ซึ่งถ้าเอาแบบนี้ไปปั่นเนี่ยน้ำเลือดหรือที่ออกมาเนี่ยมันมีเกล็ดเลือดที่เยอะกว่า แล้วก็ growth factor ที่ปริมาณมากกว่าแบบปกตินะครับเอาละครับเราจะเริ่มทำการเจาะเลือดแล้วนะครับขั้นแรกเราก็คือจะเจาะเลือดคนไข้บริเวณข้อพับแขนนะครับ เพื่อจะนำเลือดไปปั่นนะครับ
Okay.
หลังจากที่เราได้เลือดมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการปั่นในเครื่องปั่นพิเศษนะครับ เป็นเวลาประมาณ 8 นาทีนะครับ ก็จะได้แยกระหว่างเกล็ดเลือด แล้วก็ตัวเม็ดเลือดนะครับ หลังจากออกมาเนี่ยเราก็จะเอาเฉพาะน้ำเลือดใสๆมาฉีดเข้าบริเวณหนังศีรษะคนไข้ครับ ครับหลังจากที่เราปั่นเลือดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาน้ำเลือดใสเนี่ยมาฉีดที่บริเวณหนังศีรษะคนไข้นะครับ จะฉีดเข้าไปในชั้นที่ตื้นนะครับบริเวณรากผมนะครับไม่ได้ลึกมากนะครับฉีดทั่วๆเลยนะครับจะเห็นว่าแทบจะไม่มีเลือดออกเลยนะครับเพราะเราใช้เข็มที่เล็กมากนะครับคนไข้ก็จะเจ็บน้อยมากๆครับอาจจะรู้สึกนิดหน่อยบริเวณด้านหน้าแต่บริเวณตรงด้านในเนี่ยจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับ ครับอันนี้ก็คือสภาพหนังศีรษะหลังจากที่เราฉีดตัว PRP ทันทีนะครับจะเห็นว่าเป็นรอยแดงๆชมพูชมพูนิดๆหน่อยๆแทบจะไม่มีแผลเลยครับกลับไปสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ฉายแสงเลเซอร์ไดโอดที่หนังศีรษะคนไข้นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดที่หนังศีรษะนะครับการไหลเวียนของเลือดที่ดีขึ้นเนี่ยจะช่วยบำรุงรากผมทำให้รากผมแข็งแรงลดการหลุดร่วงของเส้นผมแล้วก็ทำให้มีเส้นผมใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับแสงนี้จะเป็นแสงเลเซอร์แบบที่ไม่ร้อนนะครับจะอุ่นๆนะครับเขาเรียกว่าอาจจะเรียกว่าเลเซอร์เย็นก็ได้นะครับใช้เวลาฉายแสงประมาณ
Okay.
20 นาทีถึง 30 นาทีต่อ1ครั้งนะครับก็หลังจากฉายแสงก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะครับไม่มีข้อห้ามอะไรทั้งสิ้นนะครับต้องมาทำต่อเนื่องสักนิดนึงอาทิตย์ละครั้งถึง2ครั้งนะครับประมาณ3ครั้งถึง5ครั้งก็จะรู้สึกได้ว่าผมหลุดร่วงน้อยลงนะครับ
สวัสดีค่ะหมอแก้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำหนึ่งในเทคนิคการปลูกผมโดยที่ไม่ต้องศัลยกรรมนะคะ ก็คือวิธีการเอามี่นะคะ เป็นการที่เรานำไขมันจากบริเวณหน้าท้องหรือว่าต้นขา โดยที่เราดูดมาแล้วก็เอามาทำให้ไขมันเนี่ยโมเลกุลเล็กลงเป็นระดับ nano fat นะคะ เทคนิคขั้นตอนเนี่ยลักษณะมันก็จะเหมือนการดูดไขมันปกตินะคะ โดยจะใช้ปริมาณ 30 ซีซีนะคะ หลังจากนั้นหมอก็จะเอามาผ่านกรรมวิธีต่างๆ เพื่อที่จะกระตุ้นสเต็มเซลล์ growth factor ของมัน แล้วก็ฉีดกลับเข้าไปที่บริเวณหนังศีรษะนะคะ หลายคนสงสัยว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะคะ
Okay.
ก็คือในการทำเทคนิคนี้หมอได้ไปเรียนมาที่มหาลัยที่แคลิฟอร์เนียนะคะ ซึ่งทีมแพทย์ที่นั่นเนี่ยคิดค้นวิธีการนี้ขึ้นมา เราก็ได้ทดลองทำในเคสคนไข้เนี่ยมากกว่า 100 รายนะคะ ผลลัพธ์เป็นที่พอใจประมาณ 90% ค่ะ